แฮงใจวันอ้ายล้ม ชีวิตเพพัง งานหักฮักฮ้าง หลงทางเสียหลัก โคม่าบักคัก ห้องไอซียูบ่สู้รักษา เจ้าจักแม่นผู้ใด โสหอบใจยื่นมือเข้ามา เบิ่งแยงทาหยูกทายา ให้ชีวิตอ้าย ถ้าความรู้สึกที่อ้ายรู้สึกมันเป็นความจริง อ้ายก็อยากเว้าในสิ่งที่เจ้าบ่ฮู้บ่ได้ อ้ายบ่แม่นคนธรรมดา อยากบอกเจ้าว่าอ้ายจนเด้นาง ชีวิตส่ำมอเตอร์ไซค์ฮ้าง จักสิไปฮอดไส ป้ายจอดพักเช็คอินบ่มี มีแต่ป้ายจอดพักสู้ใหม่ ย้านบ่คู่ควรกับหัวใจ ย้านบ่สมกับสิ่งที่เจ้าเฮ็ดให้ แฮงใจวันอ้ายล้ม ขอบคุณหลายๆ บ่มีหยังให้แทนใจน้องหล้า เอิ้นเจ้านางฟ้า ใจงามกว่าฟ้ากะว่าบ่สม ชีวิตเฮือกสุดท้าย ของผู้ชายหัวใจโทรมๆ มีเจ้ามาจับมาโจม ขึ้นลุกสู้ใหม่ อ้ายบ่แม่นคนธรรมดา อยากบอกเจ้าว่าอ้ายจนเด้นาง ชีวิตส่ำมอเตอร์ไซค์ฮ้าง จักสิไปฮอดไส ป้ายจอดพักเช็คอินบ่มี มีแต่ป้ายจอดพักสู้ใหม่ ย้านบ่คู่ควรกับหัวใจ ของเจ้าเด้นาง ย้านบ่คู่ควรกับหัวใจ ย้านบ่สมกับสิ่งที่เจ้าเฮ็ดให้ แฮงใจวันอ้ายล้ม ย้านบ่คู่ควรกับหัวใจ ย้านบ่สมกับสิ่งที่เจ้าเฮ็ดให้ แฮงใจวันอ้ายล้ม แฮงใจวันอ้ายล้ม ส่งความสุข ส่งกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ครับ